ตำบลลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ตามลักษณะภูมิประเทศของพื้นที่ที่มีลักษณะลาดเอียงเป็นแนว ยาวจากทิศตะวันตกไปทางทิศตะวันออกจากแนวเทือกเขาเขตอำเภอแม่วง มีแม่น้ำสายเล็กๆที่เป็นต้นน้ำในลุ่มแม่น้ำสแกกรังไหลผ่าน ประกอบด้วยแม่น้ำคลองม่วง คลองขุนลาด คลองวังม้า คลองสาลี คลองห้วยหินลับ แต่ด้วยภูมิศาสตร์ที่ชุมชนและพื้นที่การเกษตรติดอยู่ที่ราบลุ่มเชิงเขาทำให้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเกิดปัญหาอุทกภัยในช่วงฤดูน้ำหลากและเกิดปัญหาภัยแล้งอย่างยาวนานในช่วงรอยต่อฤดูกาลทำให้ไม่สามารถทำการเกษตรอย่างต่อเนื่องจากการขาดน้ำด้านการเกษตรเป็นอย่างมาก
เก้าเราก็จะเป็นเรื่องภัยแล้งค่ะ น้ำน้ำไม่พอใช้ ไว้ในฤดูแล้งนะคะ คือน้ำน้ำน้ำจากเดิมน้ำหน้าฝนลงมาเต็มเต็มคลอง เต็มคลองแล้วก็ หายไป ไม่ภายในไม่ไม่ไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำบางครั้งนะคะค่ะ ปัญหาหลักเลยของชาวเกษตรกร ส่วนมากก็จะมีบ่อบ่อบ่อบาดาลแล้วก็มันก็เพิ่มต้นทุนให้กับชาวบ้านนะคะแต่ทีเนี้ย ตอนเนี้ยตอนนี้คือหน้าแล้งละไม่มีน้ำใช้ละไม่มีน้ำใช้ก็คือชาวนาก็ หยุดทำนากันคือเหมือนกับว่า ก็ไม่มีรายได้ตรงไหนมาเสริมอะค่ะ
ดังนั้นด้วยวิสัยทัศน์ของผู้นำชุมชนอย่างเช่นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ที่เล็งเห็นถึงปัญหาของพี่น้องประชาชนเป็นตัวตั้งจึงนำปัญหาดังกล่าวมาขยายผลด้วยการวิเคราะห์แยกแยะปัญหาในพื้นที่ออกเป็นส่วนๆในส่วนที่สำคัญที่สุดคือปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นเนื่องจากกระทบถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ทั้งน้ำอุปโภคบริโภคในชุมชนหรือแม้กระทั่งการเพาะปลูกในภาคการเกษตร การนำรถแบ็คโฮเครื่องจักรกลหนักลงบุกเบิกขุดที่สาธารณะรกร้างในพื้นที่หมู่เก้าบ้านวังชมพูอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์เพื่อทำแหล่งกักเก็บน้ำให้กับเกษตรกรในพื้นที่หลังเมื่อถึงฤดูแล้งของทุกปีชาวบ้านจะขาดแคลนน้ำทำการเกษตรเป็นประจำ ดาบตำรวจประสิทธิ์หยัดน้ำนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลาดยาวเล่าให้ฟังเพิ่มเติมว่าที่ดินบริเวณดังกล่าวเป็นที่ดินสาธารณะของหมู่บ้านถูกปล่อยรกร้างมานานหลายปีตนเองจึงได้ทำการประชาคมชาวบ้านเพื่อหารือโดยได้ข้อสรุปว่าจะขุดเป็นแหล่งกักเก็บน้ำจำนวนสิบไร่เพื่อให้ชาวบ้านได้มีน้ำไว้ใช้สำหรับการเกษตรในช่วงฤดูแล้งเพิ่มได้อีกหนึ่งล้านห้าแสนลูกบาศก์เมตรและจะช่วยสามารถแก้ไขปัญหาภัยแล้งทำการเกษตรในช่วงฤดูแล้งได้ถึงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีโดยจะมีชาวบ้านทั้งเจ็ดหมู่ได้รับประโยชน์โดยตรงส่วนดินที่ได้จากการขุดในครั้งนี้จะแจกจ่ายให้เป็นสาธารณประโยชน์ทั้งวัดโรงเรียนและชาวบ้านที่ร้องขอเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในเบื้องต้นต่อไป
อยากอยากให้ชาวบ้านมีน้ำใช้เวลาหน้าแล้งซึ่งปกติมันจะไม่มีใช้ น้ำหมดหมดเลยประมาณเดือนพฤศจิกาน้ำก็หมดแล้ว ตำบลพื้นที่ระยาพฤศจิกาน้ำหมด ส่วนหลังจากนั้น จะไม่มีน้ำเลย เราก็มีริเริ่มว่ามองพื้นที่ที่ว่างเปล่า เป็นที่สาธารณะและคุยกับผู้นำผู้ใหญ่สมาชิก แกนนำชาวบ้าน ว่า ทำแบบนี้ดีไหมดีไหมถ้าเห็นพ้องต้องกันเราก็มาดำเนินการ ช่วยกันให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมด้วย นะครับอันนี้เป็นเรื่องเรื่องสำคัญที่ ให้เกียรติ ทางแกนนำผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย คณะกรรมการหมู่บ้านอะไรต่างๆเนี่ยมาช่วยกันเขาจะได้มีพื้นที่ดูแลในร่วมกันในการใช้ประโยชน์ ก็คืออยากให้หน่วยงานหลัก ถ้าไม่เป็นกรมชลประทานก็กรมทรัพยากรน้ำมาทำแหล่งเก็บน้ำซึ่งพื้นที่จะทำเนี่ย ใน อำเภอละยาวเนี่ยมีหลายที่ เฉพาะในตำบลละยาวเนี่ยมันมีประตูน้ำเก่ายังไม่เคยบูรณะและหน้าประตูเนี่ยมันมีพื้นที่เป็นสิบสิบไร่ซึ่งเหมาะแก่การทำอ่างเก็บน้ำหน้าประตูน้ำ ปัจจุบันนี้น้ำมาหมดเลยไปเลย หมดแล้วหมดเลยแต่ถ้า มีการก่อสร้าง ฝายก่อสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่หน้าฝายได้ มันก็จะเกิดประโยชน์หนึ่งป้องกันน้ำท่วมได้จากท่วมหนักก็จะเบาลง และก็มีน้ำไม่ใช้หน้าแล้งอันนี้สำคัญครับฝากฝากตรงนี้เรื่องโครงการใหญ่เกินศักยภาพของท้องถิ่นนะครับ
อืมปรึกษากับนายกแล้วก็ทำงานร่วมกันอบต นายกนะคะเนาะแล้วก็มีผู้ใหญ่ทำงานร่วมกัน เนี่ย ทำเร็วมากเลยนะชาวบ้านก็ดีใจนะคะเนาะที่ได้อ่างตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็เราก็เป็นผู้ใหญ่ใหม่ด้วยแล้วก็เออภูมิใจตรงนี้อย่างหนึ่งว่าเออ เราก็มาเป็นผู้ใหญ่ตรงนี้เราก็ได้มีสิ่งหนึ่งที่แทนตัวเราได้นะคะเนาะเมื่อเราหมดวาระไปเราจึงว่าได้อ่างช่วยเหลือประชาชนค่ะ
ปัญหาอุทกภัยและปัญหาภัยแล้งที่ฝังรากอย่างลึกลงไปในชุมชน นอกจากจะกระทบถึงวิถีชีวิตการเป็นอยู่ของคนในพื้นที่แล้ว ยังคงหมายถึงอนาคตของลูกหลานที่เกิดขึ้นในชุมชน ที่มีทางเลือกอาชีพในบ้านเกิดของตนเองน้อยลง ไม่สามารถสืบทอดอาชีพการเกษตรของบรรพบุรุษไว้ได้ เนื่องจากไม่สามารถเพาะปลูกได้ทั้งปีทำให้ขาดรายได้ จึงจำเป็นต้องออกไปหางานนอกชุมชน การแก้ไขปัญหาของผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นจะอาศัยเพียงแค่อุปกรณ์ที่พร้อมสรรพหรือทีมงานนั้นคงจะไม่เพียงพอ สิ่งที่สำคัญมากที่สุดในการแก้ไขปัญหานั้นคือความเข้าใจในบริบทของปัญหาที่เกิดขึ้น เข้าใจถึงหัวอกความเดือดร้อนของชาวบ้าน จึงจะสามารถแก้ไขปัญหาในระยะยาวได้อย่างสมบูรณ์ต่อไป สมเกียรติเจริญสะอาดถ่ายภาพ มินศาสตราคม เอ็น บี ที สิบเอ็ด ภาคเหนือ รายงาน